ไอศครีมจ้า ทำเองกินเองจ้าดูอาจจะหน้าตาเพี้ยนๆไม่เหมือน ในร้านแต่รับรองแซ่บจ้า ไอศครีมสตรอเบอรี่ ใช้เวลา ไม่นานจ้ะ แต่อร่อย กินกับปากกาสวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาลองทำไอติมจ้ะ วันนี้เราจะมาทำไอติมไว้กินจ้ะเพื่อนๆ ไอติมสตรอเบอรี่นมสดจ้ะเนาะ นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนอื่นเราจะมาทำสตรอเบอรี่ ตัดชิ้นเล็กๆก่อนจ้ะ ตามนี่เลยจ้ะ แล้วก็น้ำตาล ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ คอยดูความหวานเป็นยังไงเดี๋ยว เราจะ เสร็จแล้วเราก็จะทำสตรอเบอรี่กับ น้ำตาลให้ ละลายก่อนจ้ะ จะใช้ตัวช่วยเนาะบดให้สตรอเบอรี่เขาละลายเร็วจะ นั่นจะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะ จ้ะ เราก็จะเชื่อมสตรอเบอรี่กับน้ำตาล ให้เขาข้นกว่านี้เนาะเพื่อนๆ เมื่อกี้ชิมรสแล้วหวานจ้ะแต่ว่าเราจะ เพิ่มน้ำตาลอีกนิดหน่อย ความชอบก็คือของใครของมันเนาะ ทำจนตัวสตรอเบอรี่เราจน ค่อนข้างเละเนาะเพื่อนๆ โอเคจะระหว่างที่รอสตรอเบอรี่ของเรา ใกล้จะสุกให้มัน เละกว่านี้จะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการผสม นมกับนี่จ้ะเราจะใส่นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นเราไม่มีแป้งข้าวโพดจ้ะเราจะใช้เป็นแป้งมันเนาะ ก็ประมาณ3ช้อน2ช้อนกว่าเนาะ โอเค นี่จ้ะเสร็จแล้วเราก็เทนมใส่หน่อยเนาะผสมก่อน คือทุกอย่างไม่ได้กะไม่ได้ อะไรตายตัวจะเพื่อนๆกะเอาทุกอย่างเลยเนาะ นี่จ้ะสตรอเบอรี่ของเรากลิ่นหอมมากเลย นี่จ้ะสตรอเบอรี่ของเราสีสันสวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆความข้นก็ประมาณนี้แล้วเนาะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ นมจ้ะ อันนี้นมเป็นนมสดเนาะ แล้วก็เราผสมกับไอ้แป้งมันจ้ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราจะเทใส่เลยเนาะ แล้วก็จะเป็นนมข้นจ้ะ เพิ่มความหวานเนาะ คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะเพื่อนๆ ไม่ให้เขาเดือดเนาะแค่ให้เขาสุก เดือดนิดหน่อยจ้ะ ตอนนี้ก็ เนื้อไอศครีมใกล้จะได้แล้วจ้ะปิดแล้วก็เราปิดไฟเนาะให้เขาเดือดนิดหน่อยก็ปิดไฟเลยจ้ะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเมื่อกี้เราใส่เกลือด้วยเนาะนิดหน่อย ปิดไฟแล้วก็ คน เพิ่มอีกนิดหน่อยจ้ะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็เทใส่จานหรือภาชนะอะไรก็แล้วแต่เนาะให้มันเย็นแล้วค่อยเอาไปแช่ในช่องฟรีซเนาะเขาบอกว่าแช่ประมาณ ค้างคืนก็ได้เนาะเราคิดว่าค้างคืนแล้วกัน เนาะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเท ตัวไอติมของเราใส่ใน ภาชนะก่อนจะให้เขาเย็นก่อนเนาะแล้วค่อยเอาไปแช่แข็ง นี่จ้ะประมาณนี้เนาะ โอเคจ้ะเพื่อนๆอันนี้ไอศครีมของเราเราแช่ช่องฟิตได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันจ้ะก่อนที่จะ ไปนอนจ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะเขายังไม่แข็งตัวเท่าไหร่ค่ะยังไม่แข็งเนาะเดี๋ยวเราก็จะขูดขูดเสร็จแล้วเราจะเอาไปปั่น นี่จะเริ่มที่จะเย็นแล้วเนาะเริ่มที่จะแข็งแล้วจ้ะ แต่เราก็จะขูด ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพื่อนๆเราทำพอกิน ครั้งเดียวจ้ะ ลองทำดูเนาะเพราะว่ามันเป็น ครั้งแรกที่เราก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน เสร็จแล้วเราจะเอา เนื้อไอศครีมของเราเนาะไปปั่น ให้เนื้อมัน เนียนขึ้นจ้ะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วก็เอามาแช่ช่องฟิตไว้เหมือนเดิม นี่จ้ะ เพราะว่าไอตัวสตรอเบอรี่ของเรามันนั่นจะยังเป็นชิ้นๆอยู่เนาะแต่ใครชอบแบบนี้ก็กินได้เขาว่าเนาะไม่ต้องเอาไปปั่นก็ได้แต่เราก็จะลองเอาไปปั่นดูว่าจะเป็นยังไงนี่จ้ะ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปปั่นก่อน ปั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆตัวไอศครีมก็จะประมาณนี้จ้ะเขาจะดูเนื้อเนียนขึ้นเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเทใส่ภาชนะแล้วก็จะเอาไปแช่ช่องฟิตคืนจ้ะเพื่อนๆนะ ดูเนื้อไอศครีมจะเนียนมากเลยเนาะ แต่ที่จริงตอนที่เขาเอาไปปั่นเขาต้องให้มันแข็งกว่านี้หน่อยเนาะประมาณเขาต้องแช่แข็งประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนาะของเราประมาณ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่า จ้ะ แต่จิ้มรสชาติแล้วอร่อยจ้ะ หอมสตรอเบอรี่ ก็จะประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็จะเอาฝามาปิดแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตค้างคืนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากเลิกงานแล้วมาดูกันจ้ะ โอเคจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเช็คไอศครีมของเราเนาะตอนนี้เราออกมา ไว้ข้างนอกประมาณ15 นาทีแล้วจ้ะ นี่จ้ะเนื้อไอศครีมก็จะประมาณนี้เนาะ เราเอาไว้ คือแช่แข็งนาน นานมากเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า หลังจากที่เอาไปปั่นแล้วเราก็มาแช่แข็งไม่มีเวลาเนาะเพิ่งจะเลิกงานก็นี่เลยประมาณน่าจะเป็นทั้งวัน แล้วก็1 วัน 1 คืนจ้ะเพื่อนๆเนาะ เนื้อไอศครีมของเราก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานเนาะวันนี้ก็มีถั่วด้วยจ้ะนี่จ้ะถั่วแล้วก็ นมจืดราดเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นนี่จ้ะโคนไอศครีมโคนเนาะ นี่จ้ะวันนี้เราจะลองใส่แล้วก็ตักใส่ถ้วยดูนะ โอเค นี่บอกไว้ก่อนว่าเป็นครั้งแรกจะเพื่อนๆลองทำดูเนาะเพราะว่า เราก็ยังไม่เคยทำแต่ถ้าทำเป็นก็ถือว่า ผลไม้น่าจะทำได้หลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตักตัวไอศครีมของเราใส่ถ้วยก่อนเนาะขั้นแรกใส่ถ้วยจ้ะ ยังแข็งอยู่จ้ะเพื่อนๆเนาะยังเป็นน้ำแข็งอยู่จ้ะ ขูดอาจจะไม่เป็น เหมือนเขาขายเนาะนี่จ้ะได้อย่างนี้ เราเปลี่ยนมาใช้ช้อนจะง่ายกว่าเนาะตัวนี้มันใช้ของประเทศตัวจ้ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวโคนของเราก่อน ยัดเข้าไปจ้ะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่โดยแท้เลยจ้ะสตรอเบอรี่โดยตรงเลยจ้ะ สุดท้ายก็มาใช้ตัวขูดเหมือนเดิมจ้ะ ความสวยไม่ต้องเน้นจ้ะแต่ความอร่อยนี่คือ แซ่บทำเองกินเอง เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินไอติมในร้านซื้อให้ลูกประจำเนาะไอติมแต่เรากินได้อย่างเดียวคือไอติมที่เขาขายในร้านไอศครีมโดยตรงเลยจ้ะแต่ว่าเป็นแบบ แบบไม่มีสีสันไม่มี ผลไม้ใส่เนาะ คือเป็นสีขาวล้วนจ้ะที่นี่เขาเรียกไอ้ 99เนาะ นี่จ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> จะ ไอติมของเราต้องใช้ช้อนจ้ะถ้าไม่งั้นก็คงไม่ได้กิน ช้อนขูด นี่จ้ะ เดี๋ยวใส่ขูดอีก เดี๋ยวเราก็จะโรยถั่วจ้ะเพื่อนๆเราจะไม่โรยสองอันเนาะเพราะว่าเด็กเขาไม่ชอบถั่วเราก็จะโรยใส่ในแก้วนี้จ้ะ ถั่วนี้ก็เราคั่วเนาะ คั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะ ส่วนนี้ก็จะ กดถั่วเข้าไปเนาะอีก อันนี้ก็คือลูกสาวอีกคนหนึ่งเขากินได้จ้ะ กดให้เขามีสีสัน ลูกเขาก็ถามว่าแม่ เขาเคยกินที่เมืองไทยเนาะรสในหมู่บ้านเขาขายเนาะเขามีข้าวเหนียวมูนใส่ด้วยเนาะ บอกแม่ใส่ข้าวเหนียวบอกโอ้ยเดี๋ยวรอให้ทำเป็นก่อนเดี๋ยวจะทำให้กินอยู่ว่างี้เขาชอบกิน นี่จ้ะอันนี้ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาโรยนมจ้ะ นี่ก็จะเป็นนมจืดทั่วไปนะ ให้มันเปื้อนไป นี่จ้ะ ราดด้วยนมจ้ะ นี่จะหน้าตาน่าทานมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่จ้าเสร็จแล้วก็ราดนมเลยจ้าดูสิ ไอศกรีมของเรา homemade ไอศกรีมจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็ใช่จ้ะ ราดเข้าไปอุ้ยราดเข้าไปราดเข้าไป นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าไอศครีมของเราจ้า นี่จ้ะ หน้าตาน่าทานมากเลยรสชาติหอมหวานหวานนมเอ้ยหอมหอมนมเนาะเป็นนมจืดแล้วก็หวานเป็นสตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่กลิ่นเขาจะหอมหวานเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นนี่จ้ะ อาจจะดูเพี้ยนๆแต่รับรองอร่อยจ้ะเพื่อนๆจ้ะมาจ้ามากินไอศครีมด้วยกันกับอากาศที่กำลังยังหนาวอยู่เลยจ้ะเด็กที่นี่คือเขาไม่เน้น หนาวยังไงเขาก็กินจ้ะ